ตอนนี้กูเหมือนนิกกี้มากเลยตอนนี้เข้าใจปะไอ้นิกกี้ณฉัตรอ่ะมันแบบสงสัยไปเรื่อย
เออ
ถามให้มันให้ได้จุดอ่ะ
คือเราอยากจะรู้ไงตอนที่มันบอกว่า
เออ เออ
มันเป็นคนแทงอะ
เออ
เหี้ยกูเอาแล้วไอ้ทำไมแทงกันด้วยเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันใช่เลยแทงกันวะ
ใช้ได้แทง
กูกะแม่งคงควักมาเป็นแบบไอ้เหี้ยมะเขือยาวเหมือนในหนังแล้วนะ
เออ เออ
หรือแม่งก็แตงกวา
เออ
ไอ้เหี้ยเราก็ลุ้นไปเหอะก็วนไปเหอะ
เออ
วนจะให้รู้ให้ได้นะ
เออเป็นไง EP นี้เป็นไง
โอ้โหทีเด็ดสุดแล้วจะบอกให้
อ่ะเคยรู้ว่าผู้หญิงขังหญิงใช้อะไรแทง
ทุกวันนี้นะ ยังไม่รู้เหมือนกันมันใช้อะไรแทงก็อยากจะรู้ได้ถาม ทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพื่อนกับมันนะ
เออ
ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยนะ
เออ
ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
อันเนี้ยนั่งคุยอย่างเงี้ยนี่ก็ยังมองยังไงว่าผู้หญิงอะ <laughs> แล้วก็มองไงว่าคือไม่เคยเจอเหมือนกัน
เออ
เออติดตามด้วย EP ตั๊กแมงดาปีกทอง <laughs> แค่ฉายาไม่สุดยอดแล้ว โอ้โหขังหญิง
อ๋อตัวนี้ดื้อ
อืม
ตอนรุ่นดื้อมาก
อืม
ดื้อเลยแหละ
เออเขาบอกว่าเพื่อนผู้หญิงไม่มีครบเลย
ไม่มีอยู่กับเที่ยวอยู่กับพวกเรา
ครบแต่เพื่อนผู้ชาย รอ
ตีรันฟันแทงเอาหมด
รอ
จริง
เออ
พกปืนมีปืนขายยาเหมือนผู้ชายเลย
เออ
เนี่ยตัวนี้
เออแสบจัด